กินปะ
Jag vill sådär.
หนูนาเปิดเพลงอันนี้ให้หน่อย
Pengar
อ่าให้ฉันได้อยู่ตรงนี้ หน่อย
Oj, förlåt. Ska du ha small spoon?
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ให้เกียรติเพื่อนเจ้าของ เพลง
Ska jag slänga
ไม่ไม่ลูกอย่าพึ่ง
ตายแล้ว
småskedar?
เอาบอหาเหรอ
อะไรนะครับ
Pappa, jag har sån här.
ให้เกียรติเพื่อนเจ้าของเพลงตายแล้วบอหาเหรอ
Jag ska ha sked.
เอามีแนวอันอันนี้หอยปะ
Äh. Take.
เอาโหลดอันเดียวอันนั้นแหละเอาไม้ขอไม้ก็ได้เหมือนเรารู้เรื่องเนาะ
นี่ไง YouTube
น้องโบบอกน้องก่อนเลยไหมแม่
Ja.
YouTube
Mm.
มันไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืมมันจะร้องเพลงเหรอ
ไม่พี่ตาพี่เอาเพลงเพลง
อย่าพึ่งค่ะ
ห้า
จะพูดอะไร
ห้าอยู่ค่ะ
อย่าพึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
แบบหนึ่ง
Chili.
ลูก
Oj! Du måste sätta händerna.
ก็คือมีน้ำ
Ja.
Vad ska du äta chili?
ก็มีน้ำเลยวะ
Och sen vitlök.
มันเย็นไง
Lite, lite,
อ๋อ
men hallå, det då?
พริกมาขึ้น
Nej, det räcker med det här.
ซิมมึงบอกเขาก็อยากกินแล้วเขา
Lime!
กิน
Vart är den då?
เวลาเธอวินเนี่ยมันเจอเขาโดด
Där!
ขนาดเขายังวินเลยเขากินอยู่มังกร
Det måste jag ha. Det måste du ha digital.
เมื่อก่อนกับนี่บ่คือกัน
Ja, de har inte skärt bort dem med muskeln.
เออมังกรมันเน่าใช่ไหม มันสดมันมันเออมัน
เมื่อก่อนมันมาแบบกระปุก
ปลอด
Kläm över lite lime då.
แบบนี้น้ำจิ้มมันจะอันนี้ไงลองชิมเลยบอก
<laughs> Det räcker.
Okej, jag ska ta mycket mer.
Fick jag med vitlöken.
Gott.
Mm.
มาร้านจ๊วด ยามได้กะบอ
Var det som Sverige eller Sverige
กะบอผิด
Släpp.
bättre?
หวังเนาะ
Smakar det lite tomat fortfarande?
แม่นบ่น้องโบ
แม่
แม่ว่ามาร้านจ๊วดเนี่ยมายาม
Nej,
ได้กะบอผิดหวัง
men det här var faktiskt med.
Godare än Sverige?
Ja. Bra. Ta en.
Varför ser de ut så här?
เอา ลืมตัวละ
Är det tamarin då?
เจ๊เบิร์ดกับพี่จ่อยไปน้ำกันแล้วเนาะ
Mm.
ว่าอยู่
Vad, vadå
Jag har aldrig tagit tamarin på ostron.
ต้องหาไปช้อปปิ้งก่อน
Är det tamarin?
Den där såsen ska du ta bara.
หนูจะตักใส่น้ำจิ้มไหนที่กูตักให้
Så här.
Oj.
แม่ตอนนี้อันเดียวเนี่ย
อันนี้นี่นี่อันนี้ อันนี้
Jag vill till bara.
โอ้ย
นี่นี่ใช้ช้อนนี้ก็ได้ค่ะตักตัก
อันเดียว
อะไรเผ็ด
เอาอีกไหมเนี่ย
พี่โบตักอันนี้กับ อันนี้
Wait, wait a little bit.
อันนี้เผ็ดไหม
เผ็ดนิดก็เหมือนที่หนูกินกุ้ง แช่
Ta en chili så blir det starkt.
Vilken chili?
Ja.
Nej, men det kan jag inte ta.
Kan få lite papper av dig om du vill. Kanske.
อืม
Mm.
แซ่บดีเลย
Oj, ja.
Mm.
น้องโบเขาเจ้าแบบว่าเป็นผักแบบอย่างเดียวเป็นผักเยอะๆอะไร
No internet. Får jag papper av dig?
เงี้ย
สั่งผักมาจ้ะ
สั่งผัก
En.
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สั่งเองก็ได้ลูก
กดจิ้มจิ้มจิ้มไง
Okej, nu ska jag äta.
เดี๋ยวบอกว่าน้องโบเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวแม่สั่งเองก็ได้ลูก
เอา
เอาไหม
เดี๋ยวฉันตักให้ไหม
อะไร
ผัก
นึกว่ามันเป็น
ปลาหมึก
อันนี้ปลาหมึกเหรอ
ค่ะ
เมื่อกี้จานคว่ำค่ะ
นี่ปลาหมึกเอาปลาหมึกใช่ไหม
ไม่ใช่ปลาหมึก
เอานี่ปลาหมึก
Tom yum อร่อย
เนี่ยปลาหมึก อันนี้มีผักแล้วก็ปลาหมึก
เจอบ่แม่บ่ได้ไปกินข้าวแต่เช้าให้กินข้าวไป
ยัง
ตั้งแต่เช้าเพื่อนจ้ะ
อืมตั้งแต่เช้าเนี่ยเพิ่งกิน
โอ้ยแน่นอน
อืม Det går snabbt.
อันนี้พี่โอมาจากไหน
Mycket ris du tog.
Mm? Det var inte jag som tog det här.
โอ้ยอยากจังเลยเนี่ยสักตัวได้ไหมเนี่ย
Halloj.
ว้าวเจ็บหลาย
Du kan inte komma då. Mitt
อย่าพูดดังสิ
Ska. Någon som på Roblox som skickar "Oh, what you want for it? Hi." Någon som vill köpa någonting av det.
Nej, jag ska köpa ett skyddar. Du kan ta bort Roblox, det är lugnt.
เอาอีกไหม
Bra att ha ifall du vill låna pappas telefon.
เอาอีกไหม
Ah, gott.
Mm.
Oj, too fast.
ปลาหมึกไหมปลาหมึกเอาไปออกสิ
อร่อยไหมที่รัก
อร่อยมากๆกินไหม
No, thank you.
เนี่ยมะละขม
ไอ้แค่ลองชิมมันอีกมึงว่าจ้ะเครื่อง มันแห้งดีอยู่เด้
Isabel say
อ๋อได้
taste too much
ๆอืม
เลยมา
ocean.
ถ้าอันนี้อันนี้ก็ปกติเพราะว่าโบรู้สึกว่ามันมีกลิ่นเครื่องสมุนไพร
Jagกินอร่อย
Ja, ät du.
เออาได้กินไหมครับ
แม่มาจ้ะหอมชวนชวนเนาะ
ตัว
เขาก็รู้ว่าเป็นยายนีหรือเปล่าก็เลยให้
ตาหนาสีดิวได้
บอเขาเป็นส่วนตัวแม่
รู้สึกว่าจะเป็นยายนีหรือเปล่าเขาก็เลยให้
เอาต้มยำไหมคะพี่โอตักให้อันนี้กินอันนี้กินอันนี้
เขา
Okej. Ja.
ลงไปเลยค่ะลงไปเลยฝั่งนี้ ป๊าป๊าลองเลย
Mm.
สวยนะ
สวย We've been there before. Two years ago.
สวยปะ
ห้องเบอร์ไหนคะ โอเคค่ะ
คุณนายเห็นดอกเสี้ยวไหม สวยไหม ดอกมันสวย
นี่คือการนั่งสดหมอน ปากกากอง เอ้าป๊าป๊ากลัวร้อนหรอก็เลยพี่ผมก็เลยจองห้องแอร์เย็นให้
Ja, vi är okej. Vi kan sitta här då.
ป๊าป๊าไหนป๊าป๊า
Ja.
ไง ป๊าป๊าหนูร้อนไงพี่โบเลยจองห้องร้องเพลงได้ด้วยเลย
Ooh.
ร้องเพลงด้วย
Så, vi kan sing karaoke. Ta van den, ta van den. Okej, mamma.
ลงลงป๊าป๊าลงเดี๋ยวมันตา
กะเพราหมูกรอบแล้วก็อะไรนะ
เดินมันตา อ้าวสวยนะ
Karaoke.
ฮะ